สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาพูดต่อในเรื่องของ common bile duct stone นะฮะ โดยคลิปที่แล้วเราเกริ่นเรื่องของ ASGE ปี สองพันสิบเก้า ไว้นะฮะ ในเรื่องของการนำไปใช้ เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมา อธิบายในรายละเอียดให้ฟังนะฮะ พร้อมทั้ง ในแง่ของ common bile duct stone ใน situation อื่นๆ อีกนะฮะ เดี๋ยวก็จะมาดูกันที่ อันแรกก่อนนะฮะ นี่ก็จะให้ดูเรื่องของ ASGE Guideline เวอร์ชันล่าสุดเลยนะฮะ สองพันสิบเก้า นะฮะ จริงๆ ในเนื้อหา guideline นี้ก็พูดหลายเรื่องนะฮะ แต่ว่าเราจะตัดมาดูเฉพาะเรื่องของ predictor ของ common bile duct stone เลยนะฮะ โดยเขาก็จะแบ่งเป็น high intermediate แล้วก็ low probability ของ common bile duct stone นะฮะ โดยที่ high probability ก็จะมีเจอ common bile duct stone จาก ultrasound หรือ cross sectional imaging นะฮะ หรือเจอหรือคนไข้มี clinical ascending cholangitis นะฮะ หรือเจอ total bilirubin มากกว่า สี่ ร่วมกับมี dilated common bile duct โดย dilated common bile duct ใน guideline นี้เอามากกว่า หกมิลลิเมตรในคนไข้ที่ยังมี gallbladder นะฮะ แล้วก็มากกว่า แปดมิลลิเมตรในคนไข้ที่ตัด gallbladder ทิ้งไปแล้ว ส่วนมากคนไข้ที่ตัด gallbladder ทิ้งไปแล้ว คนไข้ก็มักจะมี common bile duct ที่ใหญ่ขึ้นนะฮะ เป็น physiologic dilate ของ common bile duct นะฮะ ถ้าเป็น high probability ก็เอาไปทำ อี อาร์ ซี พี ได้เลย โอกาสเจอ common bile duct stone ก็สูงนะครับ คนไข้ที่เป็น intermediate ก็คือคนไข้ที่มี abnormal liver function test โดย cut point ของ abnormal liver function test เขาเอาตามนี้นะฮะ total bilirubin มากกว่า หนึ่งจุดสอง เอ เอส ที มากกว่า สามสิบห้า เอ แอล ที มากกว่า สี่สิบห้า alkaline phosphatase มากกว่า หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ โดยตัวเลขทั้งหมดนี้ได้มาจากการศึกษาแล้วก็หา cut point แล้วก็เอามาดูเรื่องของ odds ratio แล้วก็ตัว sens กับ specificity นะฮะ หรือคนไข้ที่มีอายุมากมากกว่า ห้าสิบห้า ปีนะฮะ หรือคนไข้ที่มี dilated common bile duct นะฮะ ก็โดย cut point ได้พูดไปแล้ว ถามว่าอายุมาเกี่ยวอะไรนะฮะ จากการศึกษาเขาเจอว่าอายุก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่บอกได้ว่าคนไข้อาจจะมี common bile duct stone โดยที่อายุยิ่งสูง โอกาสเจอ common bile duct stone ยิ่งเยอะ น่าจะเป็นจากว่าการเกิด long standing ของ gallstone แล้วมันก็ นานวันนานวันเข้ามันก็พยายามดัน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 จนหลุดจาก cystic duct ลงไปใน common bile duct นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้อายุมากก็มีโอกาสเจอ common bile duct stone ได้ โดย ในการศึกษาเนี่ยพบว่า odds ratio อายุที่มากกว่า ห้าสิบห้า ปีเนี่ยจริงๆ เจอ common bile duct stone ได้ เจอได้แต่เจอ odds ratio ไม่เยอะนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามมันก็เมื่อเอามาทำ uni หรือ multivariate analysis มันก็ significant ที่จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยบอกว่ามี common bile duct stone เลยต้องถูกนำเอาอายุมาใส่อยู่ใน predictor ด้วยโดยจัดเป็น intermediate ฮะเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้จัดอยู่ใน intermediate risk ก็ควรจะ visualize bile duct วิธีใดวิธีหนึ่ง อาจจะเป็น E U S M R C P Lab I O C หรือ intraop ultrasound นะฮะ โดยที่ถ้าถ้าเราทำ E U S ได้ก็สบาย เราก็ set E U S แล้วก็บวกลบ E R C P ได้เลยนะฮะ ตอนเพราะว่าทำ scope อยู่ใน unit ของ endoscope อยู่แล้ว แต่ถ้าเราเป็นหมอศัลย์แล้วเราทำ E U S ไม่ได้เนี่ย เราก็จะต้องทำ lab I O C นะฮะ ทีนี้ปัญหาต่อมาถ้าทำ lab I O C แล้วเจอ common bile duct stone เราจะทำยังไงต่อนะฮะ เราต้องคุยกับญาติก่อน ตั้งแต่ก่อนก่อนที่จะดมยาว่าถ้าเจอนิ่วใน common bile duct เราจะทำยังไง เราจะเปิด common bile duct ทำเป็น common bile duct exploration ใส่ T-tube หรือว่าจะเอ่อ refer ไปทำ E R C P หรือเราถ้าเราทำ E R C P ได้เราจะ set E R C P เลยไหม หรือถ้าเรามีคนที่ทำ E R C P ได้เราได้เชิญ endoscopy มามาอยู่ใน O R ด้วยไหมเขาว่างที่จะทำ E R C P ให้เราหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวที่มาแรงนะฮะออนอกจาก Lab I O C ก็คือ Intraop Ultrasound นะฮะ โดยส่วนตัว Intraop Ultrasound เมื่อก่อนก็ไม่เคยทำนะฮะ แต่พอพอได้ลองทำก็รู้สึกว่ามันง่ายกว่า Lab I O C เยอะเลย แล้วมันเห็น Common Bile Duct ชัดมากด้วยนะฮะแต่ที่สำคัญเราต้องมี Intraop Ultrasound และถ้าเราทำเป็น Lab เราก็ต้องมีหัว Lap Pro หัว probe แบบ Lap Pro Ultrasound นะที่จะทำดู แต่ในทางเทคนิคถ้ามีของแล้วเนี่ยทำง่ายทำง่ายง่ายกว่า I O C ฮะ ถ้า Lab I O C เนี่ยต้อง need ทั้ง surgical technique need ทั้งอุปกรณ์นะฮะ แล้วก็พยาบาลก็ต้องเข็น fluo ให้เรา fluo มันหนักนะฮะ fluo มันเครื่องใหญ่ไม่เหมือนเข็น ultrasound ultrasound มันเครื่องเล็กๆ มันเข็นง่ายกว่า เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราเป็นหมอศัลย์เราก็ต้องคุยกับคนไข้ให้ดีนะโดยส่วนตัวชอบ M R C P มากกว่า เพราะว่า M R C P เนี่ยเราคือเคสพวกนี้เราสามารถรอได้ไม่ได้เป็น emergency ที่ต้องรีบผ่าตัด เพราะคนไข้มักจะเป็น symptomatic gallstone ที่มาเจอเราที่ O P D นะฮะเราก็มีเวลาที่จะ work up เพราะฉะนั้นถ้าเราทำ M R C P แล้วเจอหรือไม่เจอ common bile duct stone เราสามารถ set O R หรือ plan ได้ถูกนะฮะ เพราะว่าอย่าลืมว่า O R ของประเทศไทยค่อนข้างจะแน่น เมื่อไหร่ถ้าเรา set lab I O C แล้วเราเจอ common bile duct stone แล้วเราต้องเสียเวลาทำ common bile duct exploration แล้วเคสท้ายๆ ก็จะตกตารางไป มันทำให้ planning O R ของเรามีปัญหานะฮะ อีกอย่างหนึ่งคือพยาบาลก็จะค่อนข้างลำบากเหมือนกันพี่เคยทำเออ L C with I O C บวกลบ E R C P นะฮะพยาบาลต้องเตรียม station ทั้ง laparo แล้วก็ต้องเตรียม fluo มาฉีดสี I O C และฉีดสี I O C ดันเจอ common bile duct stone ก็ต้องเข็น fluo ออกเข็น lab station ออกแล้วก็เข็น endoscopic unit เข้ามาอีกนะฮะ เพื่อทำ E R C P โอ้โห เอ่อเซตได้อยู่ไม่กี่ทำทำได้อยู่ไม่กี่เดือนก็รู้สึกชีวิตเราก็ลำบาก เพราะว่าเคสก็ตกตารางแล้วก็ชีวิตเพื่อนร่วมงานก็ลำบาก พี่ก็เลย เปลี่ยนนะอาจจะอาจมาไปทำเป็น เอ็ม อาร์ ซี พี แทนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ขึ้นอยู่กับว่า แต่ละสถาบันแล้วก็แต่ละ situation ด้วยนะฮะ อันนี้พี่พูดในส่วนตัวนะครับ โอเคนะ ทีนี้ถ้าเป็น low probability ก็คือไม่มี predictor อะไรเลย ก็เอาไปทำ แอล ซี หรือ cholecystectomy ได้เลย อาจจะบวกลบ ไอ โอ ซี ก็แล้วแต่บวกลบ intraoperative ultrasound นี่เขาก็เขียนไว้ใน guideline เผื่อ เอ่อถ้าเราสงสัยเอ่อสมมุติถ้า liver function test มันขึ้น แต่มันขึ้นเป็นตัว จี จี ที หรือมันขึ้น เอ แอล พี แต่มันไม่ถึง cut point อะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะมีเคสที่เป็นสีเทาๆที่ที่บางทีเขาก็ต้องเว้นช่องไว้ว่าเราอาจจะต้อง visualize bile duct บ้างอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคนะครับ ใน ASGE guideline เนี่ยเขา เขาเป็นการศึกษา retrospective เก็บข้อมูลคนไข้ที่มาทำเอ่อ แอล ซี นะฮะ แล้วก็ดู factor ว่าเมื่อไหร่ถึงจะมี common bile duct stone setting มันจะต่างจากคนไข้ที่เป็น gallstone pancreatitis ในคนไข้ที่เป็น gallstone pancreatitis แล้วอยากแล้วเราอยากดูว่าจะมี common bile duct stone ด้วยหรือเปล่าเนี่ยใน ASGE guideline แนะนำให้ใช้ scoring system อีกอันหนึ่งแยกไปเลยนะฮะ เรารู้อยู่แล้วว่าคนไข้ที่เกิด gallstone pancreatitis ได้เนื่องจากมี common bile duct stone มันหลุดลงไป แล้วมันมักจะเป็น passing common bile duct stone อีกต่างหากฮะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมักจะหลุด หลุดไปใน bile เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มันเกิด swelling ก็เลยทำให้เกิด pancreatitis ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้จะมาใช้ predictor เดียวกับกลุ่มของ ASGE เมื่อกี้ไม่ได้นะฮะเขาบอกว่าควรจะไปใช้อันนี้ อันนี้ก็เป็น paper ที่เขา recommend มาจาก ASGE นะฮะ โดยตีพิมพ์ใน Surgery ปี สองพันสิบห้า เขาก็ใช้ scoring system โดยดูจาก common bile duct แล้วก็จาก liver function test นะฮะ โดยแบ่งทั้งหมดเป็น ห้า ปัจจัยนะฮะ ได้แก่ common bile duct stone มากกว่าเท่ากับ เก้ามิลลิเมตร มี gamma จี ที มากกว่าเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ มี alkaline phosphatase มากกว่า สองร้อย มากกว่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ มี total bilirubin มากกว่าเท่ากับ สาม มี direct bilirubin มากกว่าเท่ากับ สอง ให้เป็นอย่างละ หนึ่ง คะแนน เอาสกอร์ทั้งหมดมาบวกกันก็จะได้เป็น ศูนย์ถึงห้า คะแนน ถ้า ห้า คะแนนเนี่ยโอกาสเจอ common bile duct stone หรือเขาเรียกว่ามี retain common bile duct stone ค่อนข้างสูง ให้เอาไปทำ อี อาร์ ซี พี ได้เลยนะ แต่ถ้า ศูนย์ถึงสี่ อันนี้ก็ก็เขาเขียนเขาเขียน management guideline ไว้แบบนี้ แต่จริงๆ พี่ดูแล้วอาจจะไม่ practical เช่น ศูนย์ถึงหนึ่ง เอาไปทำ แอล ซี with ไอ โอ ซี นะฮะ โอกาสเจอ common bile duct stone น้อย แต่ถ้าเจอ common bile duct stone ก็วุ่นวายนะฮะ ถ้าสกอร์สองก็ทำ แอล ซี ไอ โอ ซี หรือทำ เอ็ม อาร์ ซี พี นะฮะ ถ้า สาม และ สี่ ก็ให้ทำ เอ็ม อาร์ ซี พี นะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะเข้าไป วน loop คล้ายๆ กับที่พี่พูดไปแล้วนะครับ โอเค ถ้าเราถ้าเราเจอ ห้า คะแนนเนี่ยไม่มีปัญหาแสดงว่าเราไปทำ E R C P โอกาสจะจะเจอ common bile duct stone สูง แต่ถ้าเมื่อไหร่คะแนน ศูนย์ถึงสี่เราจะเอายังไง คนไข้ที่เป็น gallstone pancreatitis เนี่ยส่วนตัวพี่มักจะให้ทำ M R C P นะฮะ ถ้าทำ M R C P แล้วไม่เจอ common bile duct stone พี่ก็จะ set O R ทำ L C นะฮะ ในคนไข้ที่เป็น mild pancreatitis นะฮะ มีข้อแม้นะฮะ recommendation ล่าสุด ใน guideline ถ้าเป็น mild gallstone pancreatitis ก็แนะนำให้ทำ L C ใน admission นั้นไปเลยนะฮะ โอเคนะฮะ แต่ส่วนตัวพี่จะ visualize bile duct นะครับ ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ยกเว้นมีสกอร์ห้าจะเอาไปทำ E R C P ทีนี้เราก็จะเจอปัญหานะฮะ ถ้าเราเจอ gallstone pancreatitis ไปสักสักระยะหนึ่งเราก็จะเจอว่า วันแรกมันเหลือง วันที่ สอง มันหายเหลือง วันที่ สาม ก็หายเหลืองอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันบวม พอมันบวมมันก็เหลือง พอ สองสาม วันมันเริ่มหายบวม ampulla หายบวมมันก็หายเหลือง อย่างนี้เป็นต้น อ้าวแล้วอย่างนี้แล้วอาจารย์จะ อาจารย์จะเอา liver function เซตไหน เซตหนึ่งเซตที่ สอง หรือเซตที่ สาม หรือเซตล่าสุด ก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะเพราะพี่ก็ไม่มีคำตอบให้เหมือนกัน แต่ว่ามีงานวิจัยศึกษาว่า liver function ที่เชื่อถือได้ใน biliary pancreatitis ก็คืออยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง หลังจากเกิด pancreatitis แต่ว่าก็ไม่เสมอไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเอายังไงดี เราจะเอา timing liver function ที่ ที่ วันไหนชั่วโมงไหน เราจะเอา cut point ที่เท่าไหร่ จะเอาตาม paper อันนี้ไหม ถ้ามันไม่ถึง cut point จะเอายังไง ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ต้องพิจารณาเป็นรายๆไป สังเกตว่า scoring system ต่างๆ มันใช้ค่อนข้างยากนะครับ แล้วมันอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับโรงพยาบาลหรือประเทศไทยของเราเองก็ตามนะฮะ โดยส่วนตัว ก็พิจารณาดูว่าถ้าเมื่อไหร่ดูแล้ว ต้องเอาไปทำ E R C P ก็เอาไปทำ ถ้าไม่ต้องทำ E R C P ก็ต้อง visualize bile duct นะฮะในของ biliary pancreatitis นะฮะ โอเคนะครับ แต่ถ้าน้องจะทำ L C I O C ต้อง planning ให้ดี อันนี้พี่พูดอย่างที่พี่เคยพูดนะครับ โอเคนะ อันนี้ใน ASGE ไม่ได้พูด แต่ว่าเป็นความสังเกตที่พี่สงสัยมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว คนไข้ที่เป็น acute cholecystitis ถ้าน้องสังเกตดีๆ จะเจอว่ามันมี abnormal liver function ร่วมด้วยอ่าเพราะอะไรนะฮะ ส่วนหนึ่งเขาบอกว่า มันมี biliary sepsis ก็คือมี gallbladder sepsis มันก็เลยทำให้ liver function ขึ้นนะฮะ เพราะว่า gallbladder จริงๆ มันก็แปะอยู่กับ liver เมื่อไหร่มันมี inflammation มันก็อาจจะทำให้เกิด transaminitis ได้ นะฮะ หรือจริงๆ มันมี common bile duct stone ร่วมด้วยกับ acute cholecystitis อ่า อันนี้ก็เป็นที่สงสัย ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะฮะ ก็มี paper นี้ที่ review article เอ่อเป็น systematic review แล้วก็ meta analysis ปี สองพันสิบเก้า นะฮะเขาก็ทำดู predictor ของ common bile duct stone ใน acute cholecystitis นะฮะ ตามหลักการเนี่ย acute cholecystitis จะเจอ common bile duct stone ได้น้อยกว่าเคสที่เป็น symptomatic gallstone เพราะว่าอะไรนะฮะเพราะว่าคนไข้ที่เป็น acute cholecystitis ส่วนมาก cystic duct มันมักจะตันจาก gallstone นะฮะเมื่อ cystic duct มันตันมันเลยเกิด acute cholecystitis เขาเชื่อว่ามันก็ไม่น่าจะเกิด common bile duct stone เพราะ cystic duct มันโดน obstruction ซึ่งพอจากการศึกษาก็พบว่าจริง ๆ แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะฮะใน incident ที่เป็น acute cholecystitis เราเจอ concomitant common bile duct stone ได้น้อยนะครับ แต่ก็เจอได้นะ โดยจากการศึกษาที่เขารวบรวมมาทั้งหมดเนี่ย พบว่าถ้าเราใช้ common bile duct diameter ร่วมกับ liver function test ก็สามารถช่วย predict common bile duct stone ได้แต่นะฮะ แน่นอน cut point ต้องต่างกันนะฮะ อันนี้เขาก็ศึกษา แล้วก็ตัวที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ก็คือ gamma จี ที พบว่าเป็นตัวที่ most reliable predictor ของ common bile duct stone ใน acute cholecystitis ไม่รู้พี่ไม่รู้เหตุผลนะ อันนี้เป็นจากการศึกษาโดยพบว่าจาก สาม งานวิจัยให้ผลเหมือนกัน แต่ว่า cut point ต่างกัน บาง paper ใช้ gamma จี ที ที่ ร้อยแปดสิบเจ็ด บาง paper ใช้ gamma จี ที ที่ แปดสิบเจ็ด บาง paper ใช้ gamma จี ที ที่ เจ็ดสิบสี่ นะฮะ เป็นตัว predictor โอเคไหมครับ เราก็มาดูว่ามันมี scoring system อะไรให้เราพอจะได้ใช้บ้างไหม ก็จะมี paper นี้ซึ่งตีพิมพ์ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ไม่นานมานี้เอง ก็เป็นเขาทำเป็น validated score เลยนะฮะ ก็คือหมายถึงเขามีสกอร์มาแล้ว แล้วก็เขา test ดูว่าสกอร์เนี้ยเชื่อถือได้ไม่ได้นะฮะ โดยทำเป็น multi center เป็น retrospective study นะฮะ โดยดู common bile duct stone ในคนไข้ที่เป็น cholecystitis นะฮะ โดยใช้ทั้งหมด สาม พารามิเตอร์ มีอายุมากกว่าเท่ากับ เจ็ดสิบ นะฮะ มีบิลิรูบินมากกว่าเท่ากับ หนึ่งจุดแปด มี common bile duct diameter มากกว่าเท่ากับ เจ็ด ไม่มี gamma จี ที เหมือนที่ meta analysis แนะนำนะฮะ อ่า อันนี้มันก็แล้วแต่ว่าเราจะเอ่อเราจะเชื่ออะไรนะ ถ้าเราจะเชื่อสกอร์นี้เราก็ใช้แบบนี้นะสามพารามิเตอร์นะ พารามิเตอร์ละ หนึ่ง คะแนนบวกกันได้ ศูนย์ถึงสาม คะแนน ถ้า ศูนย์นี่ก็เป็นโอกาสเจอ common bile duct stone น้อย ถ้า สาม โอกาสเจอ common bile duct stone เยอะ ทีนี้เขาไม่ได้บอกว่า ถ้าเจอ สาม ให้เอาไปทำ อี อาร์ ซี พี ถ้าเจอ หนึ่ง เจอ สอง ให้เอาไปทำ เอ็ม อาร์ ซี พี อะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ได้บอกนะฮะ แต่โดยส่วนตัวพี่จะบอกว่า acute cholecystitis ส่วนมากคนไข้เกือบทั้งหมดต้องทำ cholecystectomy ตามหลักของการ treatment acute cholecystitis ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นส่วนมากถ้าเป็น acute cholecystitis เรามักจะทำ cholecystectomy with ไอ โอ ซี ใช่ไหมครับ ถ้าเจอ common bile duct stone ก็ค่อยจัดการว่าเราจะทำยังไงนะฮะ เหมือนที่พี่พูดไปแล้ว ทีนี้ถามว่าในชีวิตประจำวันเนี่ย ถ้าพี่เจอ acute cholecystitis พี่ใช้สกอร์นี้ไหมก็ตอบเลยว่าพี่ไม่ได้ใช้สกอร์นี้เพราะสกอร์นี้พี่ก็เพิ่งเจอเหมือนกันเพราะมันเพิ่งตีพิมพ์นะฮะแล้วเมื่อก่อนเนี่ยทำยังไงเมื่อก่อนนี้สมมุติถ้าเจอ acute cholecystitis นะฮะเอ่อถ้าทำ เอ็ม อาร์ ซี พี ได้พี่ให้ทำ เอ็ม อาร์ ซี พี นะฮะแล้วก็ดูถ้าทำ เอ็ม อาร์ ซี พี ไม่ได้เช่นบางทีคนไข้ปวดมากหรือคนไข้ที่มีความจำเป็นต้องผ่าตัดเอ่อ emergency cholecystectomy พี่ก็ทำเอ่อ แอล ซี with ไอ โอ ซี นะฮะบวกลบ อี อาร์ ซี พี นะครับโอเคไหมฮะแต่นะฮะการทำ lab ไอ โอ ซี ใน acute cholecystitis ค่อนข้างยากนะฮะพี่ทำไม่ได้ทุกรายนะฮะมีบางรายที่ cystic duct มันยุ่ยเอ่อ cystic duct มันบวม cannulate สายไม่เข้า ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้จริงๆ พี่ก็จะวาง drain นะฮะแล้วก็เลิก แล้วก็พอวัน สอง วันเนี่ยพี่ก็จะเอาคนไข้ไปทำ เอ็ม อาร์ ซี พี ถ้าคนไข้หายปวดแผลนะครับทำ เอ็ม อาร์ ซี พี เสร็จถ้าถ้ามี common bile duct stone พี่ก็ไปทำ อี อาร์ ซี พี เราไม่ค่อยกลัว cystic duct stump leak เพราะเราวาง drain ไว้เราก็สามารถลากบอลลูนได้จาก อี อาร์ ซี พี แต่ว่าลากด้วยความทนุถนอมหน่อยแล้วกันนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ถ้าไม่มี bile leak ก็ค่อย off drain นะฮะ อันนี้คือ practice ที่พี่ทำอยู่นะฮะ แต่โดยส่วนมากถ้าเราสังเกตนะฮะ เพราะเราทำถ้าเราทำ cholecystectomy ไปวัน สอง วัน liver function จะลงนะฮะ ซึ่งมันก็สนับสนุนว่าคนไข้ liver function ขึ้นจาก gallbladder sepsis นะฮะ แต่อันนี้ไม่เสมอไปนะ ส่วนมากถ้าพี่ไม่ได้ visualize bile duct โดย ไอ โอ ซี พี่ก็จะให้ทำ เอ็ม อาร์ ซี พี ก่อนกลับบ้านกันกันเหนียวนะ เพราะว่าถ้ากลับบ้านไปเจอคนไข้มาด้วย common bile duct stone ก็จะจะเกิด misdiag ขึ้น แล้วคนไข้ก็อาจจะมี cystic duct stump leak ได้นะครับ โอเคไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น practice ส่วนตัวที่พี่ทำนะครับอ่าทีนี้ก็จะมาสรุปในเรื่องของ common bile duct stone ที่เราจะใช้ predictor หรือ scoring system กันนะฮะ ส่วนตัวถามว่าพี่ท่องได้ไหมก็มันมีทั้ง สาม สกอร์นี่พี่คงท่องไม่ได้นะฮะ แต่ว่าพี่รู้ว่ามันมี point ไหนที่จะต้องดูแล้วเรามี quick recall ที่จะดู เพราะฉะนั้นส่วนตัวถ้าน้องจบไปน้องก็ save หรือจดสกอร์พวกนี้อยู่ใน short note ในมือถือก็ได้ หรือเป็นเก็บเป็นรูปภาพเป็นอัลบั้มก็ได้ เพราะเวลาเจอเคสเนี่ย เนื่องจาก cut point แต่ละอย่างเนี่ยบางทีเราจำไม่ได้หมดหรอกฮะ เราก็เปิดดู เปิดดู เปิดดูปุ๊บเราก็สามารถจะ manage คนไข้ต่อได้อย่างแม่นยำใช่ไหมครับ โอเค แล้วก็มีหลักการนะฮะ เดี๋ยวสกอร์พวกนี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะไม่ต้องตกใจ เนื่องจากว่าถ้าเรามีข้อมูลเรามี paper ที่ทำ validation ต่างๆ ของสกอร์มาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปอีกเรื่อยๆนะฮะ ก็เอ่อสำหรับเรื่องของ common bile duct stone ก็คงน่าจะต้องจบเพียงแค่นี้นะฮะ เพราะว่านี่จะยาวพอสมควร อีก point หนึ่งก็คือในแง่ของ management common bile duct stone ว่าจะทำเป็น setting เดียวกับ แอล ซี หรือทำแยกกัน แล้วก็ทำ common bile duct exploration หรือทำ อี อาร์ ซี พี หรือจะทำ transcystic duct common bile duct stone removal เนี่ยอาจารย์จะพิจารณายังไงหรือทำยังไงเนี่ยพี่ก็จะยังไม่พูดในคลิปนี้เพราะว่านี่เรื่องนี้จะยาวและค่อนข้างลึกนะฮะถ้ามีโอกาสก็จะทำนะฮะถ้ามีโอกาสก็จะทำอีกคลิปหนึ่งแยกขึ้นมาเรื่องของการ approach treatment ของ common bile duct stone นะฮะก็โอเคนะฮะขอขอจบเพียงเท่านี้นะครับครับ ขอบคุณครับ